ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่ล่ะ
เปิดไว้สามสิบเก้าครับผม
แม่พันธุ์เนาะ
ครับผม
เป็นแม่พันธุ์สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยสามสิบสองบวกครับ
ร้อยสามสิบสองบวก
ครับกำลังขึ้นพอดีครับ เป็นสัตว์พอดี
โอ้ เป็นสัตว์ผู้ดีเนาะ
ครับผม
เป็นสัตว์ผู้ดีเนาะ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพัน
อ่า เอาเป็นแม่แม่พันธุ์นะครับ เด้อนี่เด้อ
ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วครับ
โอ้ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วเนาะ ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เด้อ แยกไปแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ เดี๋ยวนี้ท้องมันว่างเนาะ
ครับผมกำลังเป็นสัตว์ครับ
โอ้กำลังเป็นสัตว์พร้อมจะผสมเนาะ
ครับผม
เอาเอาเป็นแม่พันธุ์ที่สดสมบูรณ์นะครับ ได้ลูกหนึ่งแล้ว เอาเบื้องหน้าตาเพิ่นเด้อนี่เด้อ นะครับ เป็นควายแม่พันธุ์นะครับ เอาแข้งขาเพิ่นนะครับ ใส่ถุงเท้าอย่างดีเลย
ประกันตามนี้ครับ
รับประกันตำนี้นะครับบ่มีตำนี้เด้อเอาน้องเพิ่นรับประกันตำนี้ครับพร้อมจะผสมนะครับ เด้อเป็นท้องท้องตัวที่สองต่อไปนี่เด้อเอาแข้งขาบ่มีตำนี้ครับ เอาถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ครับ เอาพี่น้องนํไปนะครับ ผสมเป็นแม่พันธุ์ได้เลย เอาเปิดไว้เท่าไหร่ก็ละ
เปิดไว้สามสิบเก้าครับต่อรองได้
สามสิบเก้าต่อรองได้เบอร์โทรเลย
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
แปดเจ็ดสามสามครับ
แปดเจ็ดสามสามเนาะ
ครับหอยผ้าครับ
หอยผ้า
ครับ
โอ้ว่าหอยผ้าแต่ก็ว่ามันง่วงมันบ่
แมนแมนครับเมื่อนี้
โอ้มือนี่มาเอาควาย
มีกล้วยมาตัวหนึ่ง
มีควายตัวหนึ่งเนาะ
ครับครับผม
โอ้หูจักอยู่จำเสียงได้ แต่ว่าหน้าจำไม่ได้เพราะใส่แมสเลย
ครับผม
แต่ว่าจำเสียง เปิดเท่าไหร่แม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูก
แม่ลูกเปิดไปเจ็ดสิบจ้ะ
เจ็ดหมื่นเนาะเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นครับนี่
ตัวสองเลยค่ะ
โอ้ตัวแรกเนาะนี่เนาะตัวที่สองในท้องเนาะเพิ่นท้องจักเดือนแล้วครับ
สามเดือนจ้ะ
โอ้สามเดือนแล้วผสมไผมากครับในท้องเพิ่นนี่
ผสมไอ้ไอ้มันมีเคยคุ้มฝูงของคนนะจ้ะ
โอ้เป็นควายคุ้มฝูงเนาะครับเนาะเอาเป็นแม่พันธุ์ลูกสองเด้อโอ้ลูกแรกนะครับ ลูกสองในท้องเพิ่นผสมพอพันธุ์นะครับ พอพันธุ์คุ้มฝูงเนาะอ๋อนี่ครับ สูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
สูงร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าเนาะร้อยยี่สิบเก้าครับเป็นแม่พันธุ์ที่อ่างทองใหญ่สมบูรณ์พอสมควรนะครับ แข้งขาบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะไม่มีตำหนินะครับ เด้อเอาเป็นแม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีครับนี่ลูกเพิ่นนี่ลูกเป็นลูกตัวแรกเนาะนี่เนาะ
จ้ะ
เป็นตัวเมียหรือตัวผู้กันนี่
ตัวเมียจ้ะ
โอ้ลูกตัวเมียนะครับ เด้อหมายถึงแม่ลูกนี่เจ็ดหมื่นบ่
จ้ะ
โอ้แม่ลูก แม่ลูกตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ท้องเพิ่นอีกเนาะโอ้ผลสามตัวเลยเนาะ <laughs> สามตัวไปเลยครับ เอาละครับบอกเจ็ดหมื่นต่อรองได้เนาะแม่เนาะ
ตัวน้องใหญ่
ต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้นะครับ เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง
สี่ห้าหนึ่งสอง
สี่ห้าหนึ่งสองจากไสเขาควายนี่
จากโพไซจ้ะ
โอ้โคไส้ละเอียด ขึ้นรถแล้วบ่ครับนี่บ่
กำลังเดี๋ยวขึ้นรถ
โอ้แม่ลูกนี่นะเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สิบหกครับ
แสนหกแสนหกหมื่นนะครับ ลูกตัวเมียบ่ครับบ่โอ้ลูกตัวผู้นะครับ เด้อเพิ่นได้ลูกมาจากตัวครับนี่โอ้สามตัวตัวนี้เป็นตัวที่สองเพิ่นบ่โอ้ตัวที่สามบ่เนี่ยโอ้ตัวที่สามท้องเพิ่นว่างบ่ครับเนี่ย
ห้องเบิ่มพันล้านครับ
โอ้ท้องผสมแล้วเบิ่มพันล้านเนาะในท้องเพิ่นก็ได้เป็นตัวที่สี่
พันแล้วครับ
เป็นตัวที่สี่เนาะโอ้จักเดือนแล้วครับจักเดือนแล้ว
เดือนกว่า
สองเดือนกลัวได้อครับ เบิ่มพันล้านเด้อในท้องเพิ่น
รับประกันติดท้อง
รับประกันรับประกันท้อง อันนี้เป็นตัวที่สามเนาะตัวที่สามเป็นตัวผู้เด้อครับ เด้อนะครับอ่าผสมแล้วในท้องเพิ่นเป็นเบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อสูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยประมาณสามแปดสามเก้านะครับ
อ๋อร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้าเด้อครับ เด้ออ๋อเป็นแม่พันธุ์ที่อ่างท้องใหญ่ๆครับอ๋อเนื้อหนังดีๆนี่บ่มีตำหนิเนาะครับ แข้งขาเพิ่นรับประกันแข้งขารับประกันนะครับ เบื้องหน้าโอ้ยเขาเพิ่นสวยๆตัวนี้ เนาะเอาเป็นแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ให้ลูกดีครับ นะครับ ให้ลูกมาแล้วสามตัวนี่ยืนเฮี้ยงคางเพิ่นอยู่นี่ ให้ทองเพิ่นกับเบิ้มพันล้านนะครับ เด้อตัวที่ตัวที่สี่นะครับอะจักเดือนแล้วก็
สองเดือนกว่า
โอ้สองเดือนกว่าแล้วนะครับ เนาะ
ท้องพันแล้ว
ตรวจท้องผ่านแล้วรับประกันท้องพร้อมเนาะ
รับประกันครับ
หนึ่งแสน
หกหมื่น
หกหมื่นนาะครับ เนาะต่อรองไหนเนาะ
ได้ครับต่อรองได้ครับ
โอ้ต่อรองไหนเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
หกหก
หกหก
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้าเอาพี่น้องโทรมาได้ครับเด้อจากได้ควายเขาเขาเลี้ยงนะครับแสนหกหมื่นนี่ได้สาม <laughs> ได้สามเอาเอาได้ตัวนี้แหละครับได้ทองอีกเป็นเบิ่มพันล้านเอาเบอร์ใต้คลิปนะครับเด้อเอาเอาโทรมาเลยครับ ขอบคุณอะไรครับ ครับ จูงเมื่อแล้ววะนี่
ครับผม
<laughs> สาวน้อยวะนี่ยืนเฝ้าอยู่นี่ แม่พันธุ์บ่ครับ
ครับ
โอ้เพลงคือเสียงดังครับผมเขาคลิปออกบ่ได้เลยเด้อเสียงเพลงเอาช่องเสียงเบิ่งเปิดเท่าไหร่ครับ แม่สาวนี่
เปิดไว้หกสิบครับ
หกหมื่นเนาะ
ครับเบาได้ต่อได้ครับ
หกหมื่นเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับเพิ่นสูง
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดเนาะประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดเด้อครับ เป็นแม่สาวเด้อครับ แม่สาวน้อยเนาะ
ครับผมหนึ่งปีสองเดือนครับ
แม่ หนึ่งปีสองเดือนครับเพิ่นยังเป็นสาวน้อยสดๆอยู่ครับนี่เอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นนี่ครับ เชื่องเชื่องครับ
เขางามครับ
กล้วยเชื่องนาเลี้ยงเด้
เชื่องครับหนาเขางามครับ
นะครับ ลักษณะพิเศษของของควายของอย่างนี้เชื่องเชื่องนี่
ครับเชื่องครับหนาเขาจบๆน้อยๆแหละครับ
นาเขาคอกเลี้ยงครับ อ่าเอาเบิ่งแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
แข้งขาใหญ่ครับผมมีตำหนิครับ
ใหญ่เลยเนี่ยเอาแข้งขาเพิ่นไม่มีตำหนิเด้อ
แข้งขาใหญ่ครับนิ้วก้อยยังใหญ่นะครับขนาด ยังไงครับ
<laughs> บ่มีตำหนิได้ครับเด้อเนื้อหนังหนาแน่นๆนี่แหละครับ เอาเอาถือว่าเป็นแม่สาวน้อยที่สมบูรณ์นะครับ เติบเปิดไว้ที่หกหมื่นเนาะหล่ะเนาะ
ครับผมเบาได้ตัวได้ครับ
ต่อได้เนาะเอาเบอร์โทรเด้
ครับผม ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
ครับผมสองแปดสองครับ
อ่า สองแปดสอง
สี่ห้าห้าเจ็ดครับ
สี่ห้าห้าเจ็ดเนาะ
ครับผม
มาจากไสล่ะนี่
มาจากมหาสารคามมาจากอำเภอ้เมืองครับ
โอ มหาสารคามอำเภอเมืองครับควายมหาสารคามครับเอาสนใจเอาไปเป็นแม่พันธุ์เด้อพี่น้องโทรมาเลยครับ ขอบคุณหลายเด้อหลายเด้อ
ครับผม
เอาเมื่อแล้ววะเปิดเท่าไหร่แม่ลูกเนี่ย
ว้ายห้าสิบสาม
ห้าหมื่นสามแม่ลูกนี่นะลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
โอ้ลูกตัวเมียเปิดห้าหมื่นสามเอาลูกตัวเท่าไหร่เพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่แรก
โอ้ลูกแรกเพิ่นบ่นี่
แม่กระเทืองเรียบร้อย
โอ้แม่ก็ผสมแล้ว ผสมได้จักเดือนแล้วครับนี่โค้มโตนี่เนาะผสมโค้มโตบ้านนี่เนาะ
ลูกตัวบ้าน
โอ้สามสองเดือนแล้ว
สองเดือนสามเดือน
สามเดือนแล้วเอานี่ลูกเด้อครับ เป็นลูกแรกเพิ่นนะครับ ในท้องก็ผสมแล้วเด้อนะครับ สูงเท่าไหร่แม่เพิ่นนี่
มันลอยเฮ้ยมันได้แทกมึงเนี่ย
โอ้ร้อยยี่สิบได้ป่ะนี่
ประมาณนี้ละ
ประมาณนี้เนาะแข้งขาเพิ่นบ่มีตำหนิเนาะไม่มีตำหนิเด้อเอานี่ เปิดไว้ห้าหมื่น
หามันสาม
ห้าหมื่นสามเนาะแม่ลูกเนาะแล้วก็ในท้องอีกตัวหนึ่งห้าหมื่นสามเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
สี่หกหนึ่งสี่
สี่หกหนึ่งสี่เนาะเอาเอาเมื่อบ้านได้ครับบ้านนี้
เขาม่วงคนละ
โอ้คำมวงเด้ออ่าควายจากกาฬสินธุ์คำมวงครับเอาขอบคุณหลายๆครับแม่สาวหน่อยเนาะ
สาวหน่อยครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปแสนสี่ครับลูกเจ้าสั้นครับ
โอ้หนึ่งแสนสี่หมื่นเป็นลูกเจ้าสั้นเนาะ
ครับผม
หนึ่งแสนสี่หมื่นเนาะเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่
น่าจะบ้านร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกเนาะร้อยสามสิบบวกเด้อเป็นแม่สาวหน่อยเด้อครับเด้อเพิ่นจักปีเนาะนี่
ปีกับสองเดือนครับ
ปีสองเดือนนะครับ เป็นแม่สาวน้อย ปีสองเดือนเด้อเอาลูกเจ้าซันนะครับ เด้อถือว่าเป็นอ่ามียี่ห้อครับ แม่พันธุ์ที่เป็นแม่พันธุ์มียี่ห้อน้อยๆอยู่ครับ ปีสองเดือนนะครับ นะครับ เบิ่งบรรทายบันเด้อนี่เอาถือว่าเป็นแม่สาวที่สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์นะครับ เด้อเอานี่แข้งขาบ่มีตำหนิล่ะเนาะ
นี่ครับประกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่างเด้อเอาพอคนรับประกันนะครับ
ครับผม
ทุกอย่างเลยเนี่ยครับ เอานี่เชื่องเชื่องๆนะครับ เอาอยู่เดิน
นี่ครับลูกลูกเก้าบาท
อืมครับ
ลูกเก้าเจริญ
โอ้นี่ลูกเก้าเจริญบ่สาวน้อยให้กันเนี่ย
สาวหน่อยหกเดือนครับ
หกเดือน
ครับผม
โอ้ลูกเก้าเจริญเพิ่นสูงเท่าไรสาวน้อยนี่
น่าจะประมาณเมตรสิบนี่แหละครับ
เมตรสิบเนาะเอาลูกเก้าเจริญนะครับเด้อนี่เด้อเอาเพิ่นยังน้อยอยู่ครับ โอกาสที่โตเป็นแม่พันธุ์ใหญ่ๆสมบูรณ์นี่ยังมีโอกาสหลายนี่ เอา
นาโนกอยู่ครับ
เอาเมืองหนาเนาะ
ครับ
ลูกเก้าเจริญนะครับ
ครับเปิดไปแสนสองครับ
เปิดไปแสนสองเนาะ
ครับผม
สาวน้อยเนาะ
ครับผม
หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับ แข้งขาว่ามีตัวนี้เนาะ
แข้งแข้งครับไม่มีครับ
ไม่มีตำหนิเอาลูกเก้าเจริญเบื้องหน้าเพิ่นคักๆครับนี่เอาถือว่าอนาคตแม่พันธุ์ที่สวยสดสมบูรณ์แล้วนี่เนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับเอาเอาเอา แข้งขาบ่มีตัวนี้เลยครับ เด้อเอาหมดตัวละ
นั่งสิครับตัวนี้ตัวนึง
ไปโอ้ตัวนี้บ่แม่สาวคือกัน
แม่สาวครับ
แม่สาว
เปิดแสนสองหมื่น
โอ้แสนสองหมื่นเนาะตัวนี้เนาะลูกไผละแสนสองหมื่น
ครับ ลูก เบิ่มครับ
เบิ่มเบิ่มพันล้านเนาะแสนสองหมื่นเพิ่นสูงเท่าใดเนาะนี่
ครับ มาประมาณร้อยเจ็ดสิบแปด
ร้อยสามสิบพุ่นละเนาะ
ครับประมาณสามสิบ
ประมาณร้อยสามสิบพุ่นละ
คิดว่า
เออร้อย
คนบริบัตินะครับ
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ
ครับนี่ตัวหนึ่งนี่ก็ลูกเบิ่มเหมือนกัน
เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนถ่ายให้เพิ่นเบิ่งก่อนหน้าตาเพิ่นเด้อนี่ครับเด้อผมมีตำหนินะครับเด้อลูกเบิ่มเนาะนี่เนาะลูกเบิ่มพันล้านนะครับผมมีตำหนิเอาแข้งขาเพิ่นดีเหมือนครับนี่เอาเบิ่งเอาเนื้อหนังเพิ่นเด้อยังเป็นสาวน้อยอยู่ครับนี่ นี่หน้าตาเพิ่นแหละครับอนาคตแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ดีๆแล้วนี่ เอานี่ลูก เปิดไว้แสนสองแล้วเนาะ
ครับผม
แสนสองอันนี้ก็ลูกเบิ้มคือกัน
ลูกเบิ่มครับ
ลูกเบิ้มเปิดเท่าไหร่ครับนี่
แสนสองหมื่นด้วยกันครับ
แสนสองหมื่นคือกันเนาะครับ
ครูครับ
อายุใกล้ๆเคียงกัน
ครับตัวนั้นปีสามเดือน
โอ้ปีสามเดือนตัวนี้ก็
ตัวนี้ปีเดียวครับ
ปีเดียวบ่นี่
ครับ
เพิ่นขึ้นใหญ่แท้เนาะ
มัน
สมบูรณ์เนาะ
ครับสมบูรณ์อย่างดี
สมบูรณ์สูงเท่าไหร่ร้อยสามสิบขึ้นไปได้นี่เนาะ
ร้อยสามสิบขึ้นนะครับ
ร้อยสามสิบบวกคือกันลูกเบิ้มพันล้านได้อครับเด้อเบิ้งหน้าตาเพิ่น
นี่เลยครับแข้งขาไง
แข้งขาใหญ่บ่มีตำหนิ
ครับ
นะรับประกันตำหนิเด้อครับของน้องเพิ่นเด้อเอานี่ครับเบิ้มพันล้านครับ ถือว่า สาวน้อยสีสวย ปีเดียวเนาะ
ครับผม
โอ้ปีเดียวนี่ถือว่าสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับอ๋อพี่น้องใหญ่ขึ้นไปอีกนี่บ่มีตำหนิแข้งขาเอาเปิดไว้ที่แสนสองเนาะ
ครับผม
เมื่อไหร่บ่ล่ะ
เบิดแล้วครับ
เบอร์โทรเลย
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สองแปดสาม
สองแปดสาม
หกห้าศูนย์สองครับ
หกห้าศูนย์สองจากไสละควาย
จากอุบลครับ
โอ้อุบลอ๋ออำเภอใด
อำเภอตะการพืชผลครับ
โอ้ไก่เติมเนาะ
ไกล
ไปเรื่อยๆบ่
แม่นครับ
หรือกลับ
จะกลับบ้านนะครับจังบ้านจันทร์จังสิมาบอลจังสิมาบอลยโสครับ
โอ้ โอ้ นึกว่ามันไปอั่นเห็นเพิ่นมาแต่อุบลนี่เพิ่นไปอั่นเอ่อไสว่านต่อน่ะนะ
บอครับกลับบ้านก่อน
ไสไสว่านอุดรโอ้ที่กลับบ้านก่อนเนาะเอามาไก่พ้นควรครับ แต่ว่าควายนี่มีแต่มียี่ห้อดีๆเลยครับเด้อ
ไปทางอุบลครับ
อ่า เป็นเป็นควายที่เป็นลูกพ่อพันธุ์ที่ดีๆเลยอยู่นี่เอา
มันจะเสียสายดี
พี่น้องพี่น้องสนใจก็โทรมาเด้อเบอร์ใต้คลิปเด้อครับ เด้อ
รักเขาอยู่เทม
เอา ถือว่าเป็นเสื้อสายดีของน้องเพิ่น เอาผมขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ด้วยครับเด้อขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับนะครับ ผมแถมคลิปคลิปควายให้คลิปหนึ่งครับเมื่อนี้นะครับ หลังจากทายงัวมาแล้วนะครับ เด้อขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้ำนะครับ เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ
เออน่ะเพิ่นสิจับเด้อเว้ยอย่าว่าของเพิ่นเด้บ่แม่นควายเฮาเพิ่นเพิ่นสิจับ
อืม